ตอนนี้เราจะเปิดสายไปที่อาจารย์ของวันนี้ดูทั้งการเมืองสหรัฐและดูทั้งการเมืองไทยประกบกันไปอย่างที่ว่านะครับอาจารย์เจษฏ์ โทณวณิกอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์เจษฏ์ครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์ครับ
อาจารย์เจษฏ์ครับเป็นยังไงครับอาจารย์เชียร์ใครระหว่างคุณทรัมป์และ คุณไบเดนอาจจะไม่อยู่แล้วอาจจะต้องเป็นคุณกมลาแฮร์ริสอาจารย์โอ้ผู้หญิงผิวดำลูกครึ่งอินเดียอาจารย์จะได้เป็นประธานาธิบดีจริงเหรออาจารย์ครับ
ครับ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้เชียร์ใครเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า คือผมคิดว่า ถ้ามองสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาโดยรวม ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะขัดใจบรรดาท่านทั้งหลายที่สนับสนุน สตรีหรือว่า ชนที่เป็นชนกลุ่มน้อยในสหรัฐอเมริกานะครับ
อืมฮึฮึฮึ
แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา คุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยยังไม่ได้เคยแสดงอะไรที่
ฮะ
เห็นเป็นที่ประจักษ์ในฐานะที่เป็น รองประธานาธิบดีถึงขนาดที่ สมมตินะครับว่าเทียบกับคุณอัลกอร์
ครับ
เนี่ยสมัยเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ย อันเนี้ยเราไม่แยกกันผู้หญิงผู้ชาย
อือฮึ
เขาแสดงศักยภาพจำนวนมาก
อืม
และมีงานที่ทำหรือว่าได้รับมอบหมายแทนประธานาธิบดีเนี่ยจำนวนหนึ่ง
ฮึ ฮึฮึ
ที่เขาสามารถทำได้ดีเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้
อืม
ความเหมาะสมในการที่จะเป็น ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดี มันมีขึ้นมาหรือว่าผู้จะลงสมัครแข่งขันเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันเกิดให้เห็นนะครับถ้าหากว่าเป็นแบบ
ฮึ ฮึ
เลือดใหม่เจอเลือดใหม่
อืม
แบบคุณกมลาที่อาจจะยังไม่ได้เคยแสดงอะไร
ฮะ
กับใครอีกสักท่านหนึ่งที่ยังไม่ได้เคยแสดงอะไรเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
ถ้าขึ้นมาแล้วก็ประกบกัน อันนี้ผมคิดว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกัน
อืม ฮะฮะ
แต่ว่าด้วยความที่ว่านั่นคือข้อที่หนึ่งที่ยังไม่ได้เห็นอะไรชัดๆจัดๆข้อที่สองก็คือว่าต้องบอกว่าสถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาณภาวะปัจจุบัน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่รายล้อมทั้งเรื่องสภาพสังคม นะครับรวมไปถึงเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่เขาก่อกันเอาเองประชาชนคนอเมริกันส่วนใหญ่เขาไม่ได้ก่อ
ฮะ ฮะ
จำนวนมากเนี่ยต้องส่งลูกหลานไปรบเพื่อ สนองนโยบายในสิ่งที่คนที่เป็นผู้นำเขามาคิดกันไม่รู้ว่าผู้นำทางการทหารหรือผู้นำทางการเมืองแต่เอาละท้ายที่สุดประธานาธิบดีเป็นคนสั่ง
อืม
คือการรบพุ่งไปทั่วนะครับรวมถึงการสนับสนุนการรบแม้ว่า ในบางพื้นที่นะคุณทรัมป์อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราจ่ายเยอะเกินไปละเช่นในกรณีของยูเครนกับ
อืมอืมอืมครับ
รัสเซีย คุณทรัมป์ก็บอกเราจ่ายไปตั้ง170 180 ล้านนะ
อืม
แต่ในขณะที่ยุโรปจ่ายแค่20-30 ล้าน billion
อืม
ทำไมเราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกอ่ะอีกพันพันเป็นหมื่นหมื่นล้านที่เราจ่ายเนี่ยมัน ไม่น่าจะเพียงพออีกเหรอถ้าแบบนี้เนี่ยคนก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่สู้รบต่อแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้มันไม่เคยหายไปจากอเมริกาครับนับตั้งแต่ยังไม่ก่อร่างสร้างชาติขึ้นมา
ฮะ อืมอืม
จนกระทั่งตั้งตนได้จนกระทั่งสามารถที่จะ ประกาศศักดาจนมาถึงทุกวันนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ คนก็อาจจะคิดว่าโอ้นี่แหละประเทศเบอร์หนึ่งของโลกมาถึงทุกวันนี้อาจจะถูกประเทศนั้นประเทศนี้ท้าทายโดยเฉพาะประเทศจีนแต่ว่า
อืม
มันก็ยังทำให้ชนชาติอเมริกันรู้สึกว่า มันยังมีอะไรที่มันต้องการคนที่ขึงขัง นะคนที่เคยผ่านสมรภูมิหรือว่าฝรั่งก็เรียกว่าเวเทอรันนะพวกทหารผ่านศึกทั้งหลายที่มัน
ฮะ อืม
มีอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่มากไปกว่า การที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็แสดงศักยภาพหรือว่าวิสัยทัศน์ในสิ่งที่ คิดว่ามันคือโลกยุคสมัยใหม่
อืมอืมอืม
อันที่สามเนี่ยผมคิดว่ามันมีภัยรายล้อมที่มันมีภัยสารพัดซึ่งมันอาจจะจำเป็นต้องอาศัยคนที่อาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวล้มลุกคลุกคลานมาอย่างคุณทรัมป์เนี่ย ตอนเขาทำธุรกิจเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวล้มลุกคลุกคลานมาเอาล่ะ
อืม
หลายคนก็บอกว่าเขาก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับสุจริตบ้างทุจริตบ้างอะไรก็ว่าไปทุกวันนี้ก็ยังมีคดีความอยู่ในศาลอยู่มาก
อ่าฮะ ฮะ
แต่ว่าในมุมเนี้ย คนก็จะคิดว่า โลกยุคปัจจุบันที่ความปลอดภัยในด้านต่างๆมันจะต้องมีหลักประกันยกตัวอย่างเช่นในทางดิจิทัล ดูสิครับว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วคนก็คิดว่ามันจะเป็นปัญหาลุกลามไปทั่วโลกด้วยใครก็ตามใช้ระบบดิจิทัลใครก็ตามที่เข้าไอ้กลไกนะครับใช้โปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้มันมีโอกาสล่มได้ทุกเมื่อ
อืม อืมอืม
แล้วคนคิดกันไปไกลถึงขนาดว่าถ้าเกิดสมมติระบบอินเทอร์เน็ตมันล่มเนี่ยนะครับ การเงินทั้งโลกทุกวันนี้เนี่ย ประสบความเสียหายมากเลยนะครับ
อืม
ยิ่งประเทศบางประเทศเนี่ยอย่างยกตัวอย่างสมมุตินะถ้าเกิดยังมีความเชื่อมต่อแล้วถ้าเกิดทำได้จริงยกตัวอย่างเขาบอกว่าอเมริกาตอนนั้นเนี่ยตอนสมัยโควิดก็คือการสู้กับจีนอเมริกาเป็นคนสร้างเชื้อขึ้นมาอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม
เกิดสมมุติว่าอเมริกาทำแบบนี้ได้ในแง่ของไซเบอร์เหมือนกัน แล้วอเมริกาใช้แบบเนี้ย ไม่รู้ทำยังไงทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตในประเทศจีนล่มเนี่ย
อืม
เราที่เคยไปประเทศจีนจะรู้นะครับประเทศจีนทุกวันนี้เงินสดแทบใช้ไม่ได้นะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดเขาทำได้จริงแม้กระทั่งประเทศจีนเนี่ยยังไม่รู้จะอยู่รอดยังไงเลยเพราะว่าคนจีนทุกคนเนี่ยต้องใช้
ฮะ
โทรศัพท์รูดโทรศัพท์รูดขึ้นรถไฟ ไปจ่ายของซื้อหาบริการทุกอย่างใช้รูดรูดรูดหมดเพราะฉะนั้นอันนี้คนอเมริกันพอเขามานึกย้อนเอ๊ะเราอยากได้คนแบบไหนอะ
อืม
ที่แก้ปัญหาในประเทศได้ด้วยและ สมมุตินะว่าจะต้องไปจัดการปิดล้อมประเทศอื่นก็ทำได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณกมลาแฮร์ริสเนี่ยผมคิดว่าณขณะนี้คือไม่ใช่ว่าเธอไม่มีความรู้ความสามารถ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเธอไม่มีศักยภาพแต่ใน 2-3 ข้อที่บอกเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดซึ่งถ้าอ่านจากประชาชนคนอเมริกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เขาน่าจะยังไม่อยากเลือกคุณกมลา เป็นระดับเสียงข้างมากในขณะนี้
แหมอาจารย์คือผมก็อดเสียดายไม่ได้คืออดรู้สึกเสียของถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์เจตแน่นอนว่าอาจารย์ก็โตที่นั่นหมายถึงว่าเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกันคือรองจากคุณทรัมป์ลงไปเนี่ยเป็นคุณ JD Vance เนี่ยนะครับเขาก็ขวาสุดอายุ 39 จบจากเยลขณะที่คุณกามาลาเธอก็แน่นอนคนเหล่านี้เขาก็การศึกษาแบบชนิดชั้นหนึ่งคือเยลก็เป็นไอวี่ลีกแต่คนนั้นขวาสุดชนิดที่จะพลิกกลับอย่างที่ทุกคนก็กังวลหมายถึงว่าคนที่เป็นซ้ายก็จะกังวลถ้าคุณเจดีแวนประกบกับคุณทรัมป์ก็ดูเป็นขวาสนุกไปด้วยกันในขณะที่คุณกมลาแกเป็นผู้หญิงผิวสีที่เป็นลูกครึ่งอินเดียอาจารย์และเป็นอัยการเป็นนักกฎหมายก็น่าจะพูดเก่งได้ไม่เลวหรอกแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีบทบาทจริงๆคือดูเหมือนว่า ทุกคนแปลกใจว่าเธอทำไมจะไม่เก่งได้สักขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าเธออาจจะกลบตัวเองไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะอาจารย์กลัวจะเด่นเกินคุณไบเดนที่เป็นเจ้านาย the boss แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอดูว่าใน 3 เดือนนี้จะเปล่งศักยภาพไหมถ้าใช่เธอจริง ซึ่งโอกาสคงจะเป็นเธอสูงมากแล้วตอนนี้ แล้วมาประกบกับคุณทรัมป์ซึ่งก็ถ้าแพ้ไปก็จะเสียดายก็กลายเป็นผู้ท้าชิง คือตอนนี้ทำลายสถิติด้วยการเป็นผู้หญิงผิวสีคนแรกที่เป็นรองประธานาธิบดีไปแล้ว แต่ว่าถ้าหวังว่าจะได้เป็นโหโอกาสชนะนี่ยังริบหรี่นะอาจารย์เนาะ
แต่ผมคิดว่าโอกาสแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ
น่าเสียดาย ก็ไม่แน่ใช่ไหมอืม
คือได้แข่งขัน
อืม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 
เนี่ยว่าสมมตินะอันนี้เราก็จะไปประมาทเธอไม่ได้ว่าเธอจะแพ้ชนะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เธออาจจะชนะก็ได้แต่เอาเป็นว่าสมมุติว่าเธอแพ้
เกิดมีทีเด็ด อืมอืม
เธอก็จะได้แข่งขันเธอก็จะได้เล่นในเกมระดับใหญ่
ฮะ อ่า
ยิ่งสมมติเวลาที่ไปผ่านการ ถกอภิปรายนะครับหรือว่าโต้วาทีไอดีเบตเนี่ย
อ่าใช่เดี๋ยวต้องดีเบต
มันจะต้องแสดงกึ๋นแสดงศักยภาพแสดงการรักษาอารมณ์นะครับอาจจะต้องมีการเสียดสีอะไรกันบ้างหรือว่าอาจจะต้องคิดในภาวะนั้นหรืออาจจะต้องแก้ปัญหาอะไรเนี่ยผมคิดว่า
ฮะ สดสด อื
อย่างน้อยได้แข่งขัน
ม อืมอืมอืม
แล้วเธออาจจะได้แสดงอะไรหลายๆอย่างถึงแม้ว่าเอาล่ะยังไม่ถึงขนาดเข้าตาณขนาดนี้หรือก็ไม่แน่หรอกอาจจะเข้าตาเลยโต้งโป้งเลยแบบ ได้อะไรขึ้นมาเลยก็ตามแต่ว่า
เปี้ยง อ่าใช่
เอาล่ะได้แข่งขันในเกมระดับนี้ท้ายที่สุดเนี่ยเธอจะต้องยังคงเกาะกระแสและยังอยู่ในการแข่งขันระดับนี้โดยการตรวจสอบประธานาธิบดีไปเรื่อยถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นนะครับ
อืม ฮะฮะแม้เสียดายว่า
แล้วผมคิดว่าด้วยอายุอานามเธอเนี่ย
ฮะ
ยังไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
อาจารย์เสียดายอืม
ถ้าสมมุติว่าคุณทรัมป์ไปเนี่ยยังไงก็
อืม
รีพับลิกันก็ต้องหาคนใหม่อยู่แล้วถูกไหมครับจะเอารองประธานาธิบดีขึ้นมาณขณะนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่ารองประธานาธิบดีอย่างที่คุณรัตนพงศ์บอกเขาก็ค่อนข้างขาจัด
ครับครับ อืมอืมอืมเจดีแวนส์ฮะ
จุดที่ว่าวันอีก 4 ปีเราไม่รู้หรอกครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เข้าใจอาจารย์
ความต้องการคนที่มีความคิดลักษณะซ้ายหรือว่ามีความรู้สึกที่โอบอ้อมอารีมากกว่านะมีความขึงขังตึงตังมากกว่าหรืออาจจะเห็นประชาชนในกรอบที่กว้างกว่าความเป็นแค่
อืมอืมอืม
คนผิวนั้นผิวนี้คนกลุ่มน้อยกลุ่มมากอะไรก็ว่าไปเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะมีความต้องการก็ได้เราไม่รู้หรอก4 ปีเป็นไงแต่ว่าเธอจะต้องรักษา สิ่งที่มันเป็นความได้เปรียบของเธอถ้าเธอไม่ชนะนะถ้าเธอชนะ ก็ไปวัดเอาว่า
โอ้ก็ถือว่าพลิกล็อก
จะทำไงพาประเทศอเมริกัน
ใช่ใช่
พาประเทศอเมริกันไปไหนครับ
ใช่อาจารย์อยากผมแอบอยากเห็นคือที่แรกคิดว่าถ้าคุณไบเดนฝืนต่อไปจริงแล้วคุณกมลาก็ต้องเป็นคู่กันใช่ไหมฮะอาจารย์จะเห็นการโต้วาทีดีเบตระหว่างเจดีแวนส์กับกมลาซึ่งเป็นนักกฎหมายสุดยอดทั้งคู่มันน่าสนใจคือคุณกมลาเนี่ยอายุ60แล้วโดยประมาณนะฮะใกล้ๆแล้วยังไม่ถึงดีแต่ใกล้แล้ว
ครับ ครับครับ ครับครับ
ในขณะที่อีกคนเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็จบจากเยลอีกคนก็โหเป็นอัยการสูงสุดจากแคลิฟอร์เนียเฮ้ยเป็นนักกฎหมายมาโต้วาทีดีเบตกันเป็นรองประธานาธิบดีคงสนุกน่าดูปรากฏว่าไม่ได้ดูแล้วถ้าคุณกมลาขึ้นต้องไปโต้กับคุณทรัมป์เออแต่ก็คงจะสนุกเช่นกัน
ไม่ได้หรอกครับพวกคนถามเนี่ยเขาก็ฉลาดนะ
ฮะ
เอานักกฎหมายมาประกบกันแต่ท้ายที่สุดต้องเป็นประธานาธิบดีซึ่งต้องดูแลทุกเรื่อง
อืม
เขาอาจจะเอาเรื่องเศรษฐกิจมาถามก็ได้
ใช่เข้าใจเข้าใจ
เขาอาจจะถามเจาะเลยว่าในฐานะที่คุณทั้งคู่เป็นนักกฎหมายเอาล่ะไม่ถามเรื่องกฎหมายหรอกเพราะว่าเรื่องกฎหมายพวกคุณรู้เป็นอย่างดี
โอ้ยแต่อาจารย์ อย่าลืม
อยากจะถามว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นยังไงอยากถามเรื่องว่าเรื่อง
ประเด็น แน่นอน
Cyber Security คุณมองไงอยากจะถามเรื่องกองทัพอะไรขึ้นออกไหมว่าพวกนี้ก็อยากจะวัดขืนนะว่าเป็นนักกฎหมายแล้วรู้เรื่องอื่นหรือเปล่าถ้านักเศรษฐศาสตร์มาเขาอาจจะถามก็ได้ว่าในทางระหว่างประเทศแล้วเนี่ยคุณคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันขัดต่อ
ใช่เขาคงถามทุกเรื่อง แต่เรื่องหนึ่งที่เขาต้อง
ไอ้
ถามแล้ว
customary law ขัดต่อไอ้จารีตประเพณีระหว่างประเทศหรือไม่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
โอ้ อาจารย์แต่เรื่องหนึ่งที่เขาต้องถามแน่แล้วต้องปะทะอย่างแรงเพราะว่า กฎหมายทำแท้งฝั่งหนึ่งนี่ถึงจะขั้นว่าเลิกทำแท้ง
อ๋อ อันนั้นเขาเป็นมาช้านานอยู่แล้ว
โอ้ต้องถามแล้วอยากจะฟังนักกฎหมายโต้กัน
ไอ้เรื่องนั้นนะซึ่งทุกคนเขาก็ต้องนั่นเพราะว่าคือนึกออกไหมครับว่า Republican ในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ต้องเขาเป็น
ฮะ
conservative เป็นอนุรักษ์นิยมมาช้านาน
ใช่
เดโมแครตในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เป็นเสรีนิยมมาช้านานเรื่องนี้ยังไงก็
ใช่
มันก็ต้องมาถึงจุดที่เขาต้องเถียงกันเรื่องนี้มันผมว่ามัน
แต่ข้อนี้น่าจะมันนะอืม
อาจจะเป็นการ แสดงทัศนะส่วนตัวของผู้ท้าชิงหรือว่าผู้ชิงตำแหน่งก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องของพรรคด้วยส่วนหนึ่ง
อือฮึอือฮึอือฮึ
ครับ
ก็คงจะว่ากันไปตามเกมสัปดาห์นี้คงจะเห็นชัดก็คงจะเป็นคู่นี้แล้วนะอาจารย์ฮะคงไม่มีอะไรพลิกไปกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ ใช่ ครับ
เอาล่ะตามต่อเพราะว่าโลกอยู่ในกำมือของอเมริกาจามทีนึงก็คงเป็นหวัดไปทั้งโลกนะครับตอนนี้จามแล้วจามอีกมีไข้โป้งไปหนึ่งโป้งแล้วอาจารย์กลับมาที่เมืองไทยครับอาจารย์ครับอาจารย์เห็นการเมืองตอนนี้แล้วแม่การจับขั้วกันไปมาใหม่ดูเหมือนว่าสายของคุณทักษิณเพื่อไทยเนี่ยเขาจะรวบรวมบ้านใหญ่เอาไว้แต่ว่า เอ๊ะแต่ก็ยอมเสียคุณเฉลิมบ้านอยู่บำรุงแน่นอนคุณเฉลิมยังอยู่แต่ว่าคุณวันออกคุณวันเองก็อาจจะเป็นขุนพลพ่ายแพ้เพราะว่าพ่ายแพ้กับคุณไอซ์รัชนกไปอาจารย์
ครับ
มองดูการเมืองไทยตอนนี้อยู่ในบรรยากาศที่มันไม่ได้ขยับไปไหนไหมอาจารย์มองยังไงมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรหรือมันก็ยังอยู่ของมันที่เดิมต่อไปอาจารย์เจตประเมินยังไงครับ
ผมคิดว่าอันเนี้ยคือ ต้องบอกว่า เป็นความเสื่อม นะครับแล้วก็เป็นความน่ากลัวพร้อมกันไปในตัว อาจจะของ กลไกการเมืองประเทศไทย หรืออาจจะของใครคนใดคนหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคุณทักษิณ
อือฮึ
คุณทักษิณไม่มีวันมีวันนี้ นะถ้าคุณเฉลิมมีวิสัยทัศน์สำหรับตัวเองมากกว่า ที่คุณเฉลิมได้ใช้
อือฮึ
หรือถ้าเกิดคุณเฉลิมไม่รู้ละไปเกิดยังไงหลงคารมคุณทักษิณหรือไปคิดยังไงที่ไปประเคน สัมปทานดาวเทียมให้กับคุณทักษิณ
ตอนนั้นเขาได้ไปจากตรงนี้จริงๆอืม
ถ้าคุณเฉลิมคิดทำเองหรือคุณเฉลิมหาใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะสามารถเดินไปด้วยกันกับคุณเฉลิม ไม่รู้ว่าจะดีไม่ดีนะครับผิดถูกเราไม่พูดกันดีเลวก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเอาเป็นว่าประคับประคองกันไปกับคุณเฉลิมแล้ว
ฮะ
แบ่งความมั่งคั่งกันกับคุณเฉลิม อันนี้ถูกกฎหมายผิดกฎหมายเราไม่ต้องมาถกกัน
อือฮึ
มันจะไม่เป็นคุณทักษิณในวันนี้ คุณเฉลิมเอาเข้าจริงๆเป็นคนที่มีบุญคุณกับคุณทักษิณล้นเหลือ
ฮะ
แต่ปรากฏว่าคุณทักษิณจะเป็นอย่างนี้เสมอ
อืมอืม
เวลาที่ใครมีบุญคุณทักษิณนะครับคุณทักษิณอาจจะตอบแทนเขานะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าตอบแทนเนี่ยมันจะพอเพียงแต่ที่ควรจะตอบแทนหรือไม่
อืม
กตัญญูกตเวทิตาคุณทักษิณจะถึงขนาดที่มันควรที่จะเป็นหรือไม่
อืม
แต่มันจะอยู่ในระดับที่คุณทักษิณคิดว่าฉันได้ให้แล้ว
อ่า
ฉันได้ตอบแทนเธอแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสร็จนาก็จะฆ่าโคถึก
อืมอืมอืม
มันจะเป็นอย่างนี้เสมอเลยลองไปดูดิครับแต่ละคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันใดก็ตามที่
อืม
ใครคนเหล่านั้น พูดอะไรไม่ตรงตามที่คุณทักษิณอยากได้
อืม
คิดอะไรไม่ตรงตามที่คุณทักษิณอยากให้เป็น
อืม
ดำเนินไปในทิศทางที่คุณทักษิณรู้สึกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่หนทางที่ฉันอยากให้มันไปนี่หว่าแบบเนี้ย
อืมอืม
คุณทักษิณจะหาทางละ ลองดูดิครับอย่างคุณเฉลิมคุณวันเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าไปทำอะไรไปพูดไปคิดไปทำอะไรที่มันไม่เข้าทางคุณทักษิณคุณทักษิณพูดว่ากวนโอ้ยอย่างเงี้ย คือถ้าไม่มีมูลฝอยสุนัขมันคงไม่ถ่ายถูกไหม มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแปลว่ามันมีการเสียดสีที่มันแทงกันไปละ
พอรู้กดโอย เออครับครับอืมอืม
ถูกไหม เอ้า พลตำรวจโทคำรณวิทย์มีวันนี้เพราะพี่ให้
พ่อพี่ให้เออ
เป็นไงเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
แล้วใครต่อใครเนี่ยยกเว้นนะครับ ที่ผมบอกว่ามันนำมุมนึงมันเป็นความเสื่อมแล้วก็เป็นความน่ากลัวของ การเมืองไทยโดยรวมก็คือว่ายกเว้นแต่คนที่ ไม่รู้อยากจะใช้คำนี้ ก็น่าจะใช้ได้แสบพอกัน
อืม
มันจบแล้วครับนาย
อืม
แต่มันก็เริ่มใหม่ได้ครับพี่
<laughs>
ถูกไหมแต่ที่เริ่มใหม่เนี่ยนะครับพี่อย่าคิดว่าผมเนี่ยจะไปตามพี่กันหมดนะ
โอ้ อืมอืม
ซัดกันคนละดอกนะออกกันคนละทางสมมุตินะเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต
อืม อืม
พรรคภูมิใจไทยอาจจะไม่ได้พูดอะไรยังไงแบบไหนนะ
ฮะ
แต่ว่าเรื่องกัญชาเอาละจะเอากลับไปเป็นยาเสพติดซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะได้เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นมันควรจะเดินคนละแบบกับที่เขาเดินกันไม่ได้แปลว่าบรรดาคนที่ใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ใช้ในทางบวก
อืมอืมอืม
จะไม่ควรใช้นะก็ควร
ยังต้องใช้ได้ใช่ใช่
และควรได้ใช้แต่ว่าละมันมาผิดทางแต่ไม่เป็นไร
อืม อืม
เขาก็ซัดกันคนละดอกอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องโดยรวมว่าอะไรควรจะทำไม่ควรทำ
อืม
มาถึงเรื่องสวถ้าเกิดมันเป็นจริงอย่างที่คุยกัน
อืม
เอาทั้งสายส้มสายแดงก็ไม่ต้องไปว่าสายน้ำเงินหรอกเพราะเท่าที่ผมฟังมาก็ไม่ได้ดีเดย์ไปกว่ากันหรอก
อืม
อย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดคุณเล่นเกมแบบที่เล่นขาวสะอาดบริสุทธิ์จริงๆแล้วคุณแพ้เขาเนี่ยค่อยว่ากัน
พยายามแล้วแต่แพ้ อืม
แต่ถ้าคุณต่างคนต่างก็มีข้อติติงว่ากล่าวต่างคนต่างก็หัวต่างคนต่างก็ใช้เงินใช้อะไรเป็นคนไม่ดีหมดอ่ะพูดกันอย่างนี้นะ
โอ้
เราไม่ได้บอกว่าดีนะแต่บังเอิญว่ามันมีคนดีที่มันชนะ จำนวนหนึ่งแล้วมันมีคนไม่ดีที่ชนะจำนวนมาก
อืม อืม
แล้วก็มีคนไม่ดีอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ชนะเขาสมมตินะในเกมแบบนี้นะ
อืม
ก็อย่าไปขี้แพ้ชนตีก็คุณแพ้เขาอะ นั่นแปลว่าเขาก็แลกกันคนละดอกถูกไหม
เออ ฮะฮะ
ถ้าเขาแลกกันคนละดอกอยู่อย่างนี้ที่บอกว่าความน่ากลัวก็คือว่าไอ้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรของการเมืองไทย มันไม่ได้อยู่แค่ขนาดของการแข่งขันแบบที่ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมีน้ำใจนักกีฬาต่อกันไง
อืม
เราไม่ได้มาสร้างเพื่อนแท้เราไม่ได้ต้องมามีมิตรที่เป็นแบบโอ้กอดคอตายร่วมกันในการเมือง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้มาสร้างศัตรูเราก็ไม่ได้มามีคู่อริกันไอ้เนี่ยผมคิดว่าในมุมนี้มันเป็นเรื่องที่มันดีนะ
ครับ
แต่ในมุมที่มันไปไกลจนกระทั่ง คือกูจะเอาแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดมึงขวางกูไป แต่ในขณะเดียวกันนะเอามึงเล่นกับกูแบบนี้ใช่ไหมกูก็จะล่อมึงแบบนี้ใช่ไหมผลประโยชน์ใครมาทางไหนผลประโยชน์คนนั้นไปทางนั้นถ้าเกิดไม่ขัดกันแต่ถ้าขัดกันเมื่อไหร่กูก็หักมึงแล้วกูก็พลิก
อืมอืม อืม
สิ่งเหล่านี้นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นความเสื่อมและเป็นความน่ากลัวของกลไกการเมืองไทย
อืม อืม อาจารย์พอเทียบกันแล้วการเมืองมันก็คืออเมริกากับไทยก็ดูแล้วก็ มันก็ไม่ได้น้ำดีน้ำเน่ากันนะอาจารย์มันก็ดูพอๆกันเลยเรากำลังหาอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงไหมอาจารย์เรากำลังหาคนที่เฮ้ยเข้ามาในประเทศชาติเพื่อ จะมาทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงให้ประเทศชาติมันดีขึ้นแต่สุดท้ายเขาสนุกอยู่กับตัวเขาเอง
คือบางทีเนี่ยนะเมื่อท่านผมมานั่งนึกดูเนี่ย
อืม
คนเขาบอกกันว่าทั่วโลกเลยนะไม่ว่าที่ไหนนะ
อืม
การเมือง ไม่ใช่เรื่องของคนดี
โอ้โห
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของคนเลว
อืม
นึกออกไหมครับ
อืม
แม้กระทั่ง ในถ้าเกิดไปดูสมัยก่อนเนี่ยเขาบันทึกอย่างในเมืองจีนเนี่ยเขาบันทึกว่าราชสำนักเนื่องจากว่าตอนนั้นการเมืองมันอยู่ในราชสำนักถูกไหมเป็น
ครับ
ระบอบสมบูรณาสิทธิราชเขาบอกราชสำนักไม่ใช่ที่ถกคุณธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองรอบบ้านผ่านเมืองดูไปทั่วโลกเนี่ย คือการเมืองไม่ใช่เรื่องของคนดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของคนเลว
อืม
อันนี้มันอาจจะเป็นความ ไม่อยากจะพูดว่าเป็นความโสมมุมอย่างหนึ่งของโลก ผ่านการเมือง
อืม อืม
เนื่องจากว่ามันต้องทำอะไรหลายอย่างคุณวัฒนพงษ์เช่นถ้าเกิดเศรษฐกิจเราจะต้องดี
อืม
เราอาจจะต้องสละคนจำนวนหนึ่ง ถ้าสังคมเราจะต้องเดินหน้าเราอาจจะต้อง
จริง
ให้ความเป็นธรรมกับสังคมจำนวนหนึ่งแบบหนึ่งให้ความเป็นธรรมกับสังคมอีกจำนวนหนึ่งอีกแบบหนึ่งแล้วเราจะต้องเปิดช่องให้ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเนี่ยมันจัดการตัวมันเองไป
ครับ
อะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของคนดีที่จะมาคิดทำแบบนี้นะ
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของคนเลวที่จะต้องมานั่งแบบกูจะเอาแต่ดีเข้าตัวเอาชั่วแต่คนอื่นหมดมันไม่ใช่ โลกการเมืองมันเลยกลายเป็นนี่มันเป็นผลสะท้อนของโลกความเป็นจริงนะเมื่อธนพงศ์
ค่ะ แหมอาจารย์คลาสสิกอืม
คือ ในความดีมวลรวมที่มันมีได้ในความเลวมวลรวมที่มันมีได้เนี่ย
ครับ
พอมันเข้ามาผสมปนเปในการเมือง มันมองบางทีมันมองไม่ออกไงว่าดีอยู่ที่ไหนเลวอยู่ที่ไหนณจุดหนึ่งอะไรคือดีณจุดหนึ่งอะไรคือเลวมันเลยกลายเป็นโลกแบบนี้ที่
อืม อืม
มันคนจำนวนหนึ่งที่เขาใฝ่ทางดีอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่อยากเข้าไป
อืมอืมอืม
ไอ้คนจำนวนหนึ่งที่ใฝ่ทางเลวอย่างเดียวนะก็อยู่ไม่ได้ มันก็แปลกของมันนะคือไม่ใช่ว่าเลวแล้วจะอยู่ได้นะเลวเลวไปเรื่อยๆก็จะอยู่ไม่ได้เหมือนกันดีดีมากๆก็จะถูกบีบจนกระทั่งอยู่ไม่ได้เหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นโลกแบบนี้ว่า มันต้อง ดีเลวผสมปนเปกัน
ฮะดังนั้น
ชั่วและดีประสานน่ะ <laughs> นึกออกไหม
ต้องมีอีกคำหนึ่งเพิ่มเข้าไปอาจารย์ให้ครบตามภาษาคนรุ่นเราต้องโหดด้วยเป็นโหดเลวดี
โหดเลวดีใช่
อาจารย์ครับอย่าเพิ่งไปไหนผมขออีกคำถามหนึ่งข้ามไปในออนไลน์เป็นคำถามเรื่องยุบพรรคก้าวไกลจนถึงวันนี้นาทีนี้ขอข้ามไปในออนไลน์เลยนะครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวจะสรุป
ครับ ครับ
ก้าวไกลจนถึงนาทีนี้อาจารย์ถูกเชิญไปพูดหลายเวทีไปแหมจะบอกไปดีเบตก็ไม่ถึงกับดีเบตแต่ว่าอาจจะเชิญอาจารย์ที่เห็นต่างก็มาพูดมาอภิปรายโต้กันไปมาหมายว่าโต้แย้งกันด้วยทัศนคติอาจารย์จนถึงตอนนี้อาจารย์ประเมินว่ายังไงบ้างยุบพรรคก้าวไกลซึ่งจริงๆแล้วสำหรับผมผมก็เห็นว่าเอ้ยก็ยุบกันไปตั้งหลายพรรคแล้วไม่เห็นจะต้องอะไรแต่ว่าการที่ได้เบอร์อย่างโหซุปเปอร์อาจารย์ที่เขาออกมาพูดเรื่องเทคนิคกฎหมายใดๆก็ตามพูดไปถึงตำรากฎหมายชั้นสูงใดๆซึ่งผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกอาจารย์มันสูงไปแต่เอาเป็นว่าในฝั่งนักกฎหมายอาจารย์กันทั้งหลายเขาก็ บอกว่าเอ๊ะหรือมันไม่ควรจะยุบด้วยการที่มีนักกฎหมายเบอร์ต้นของเมืองไทยเนี่ยออกมาแย้งเรื่องขั้นตอนกฎหมายอาจารย์ไอ้เรื่องขั้นตอนเทคนิคกฎหมายกับเรื่องแต่ผมก็พยายามจะฟังว่าเอ๊ะไม่เห็นพูดเลยว่าซอกก่อนบ่อนทำลายไหมไม่เห็นปฏิเสธข้อนี้เลยไปพูดเรื่องแท็กติกกฎหมายผมก็เลยรู้สึกเรื่องแท็กติกกฎหมายมันจะไปสำคัญกว่าสิ่งที่ทำลงไปได้ยังไงคืออันนี้ผมถามแบบกำปั้นทุบดินอาจารย์เจตอธิบายยังไงฮะ
ครับ ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ผมคิดว่า เอาล่ะ สมมุตินะครับเราบอกว่า เอา คนที่มีความสามารถทางกฎหมายเอกอุล่ะ
อืมอืม
อาจจะคนระดับถึงถ้าเราพูดเป็นเอาอีกทีหนึ่งหนังกำลังภายในก็คือชนชั้นระดับปรมาจารย์ นะ
<laughs> ฮะ
ชนชั้นระดับปรมาจารย์ก็มีทั้งที่ออกมาบอกว่าเฮ้ย แบบนี้เหรอแบบนี้ทำได้ทำไปสิ ผมเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็มีนะ
ครับ
ชนชั้นระดับปรมาจารย์ซึ่งมือก็คงไม่ด้อยไปกว่าชนชั้นระดับปรมาจารย์ที่เขียนอะไรบอกว่าเฮ้ยเทคนิคแบบนี้ทำไม่ได้ทำงี้นี่มันกระบวนการที่ชอบอะไรก็ว่าไปนะ
อืม ฮะฮะ
ยกเอาความเป็นกฎหมายมหาชนทั้งโลกมาเขียนก็ได้นะ
อ่าใช่
มันอยู่ที่ว่าใครสนับสนุนใคร
โอ
ใครมีค้วามคิดอย่างไร
โอ
นะใครเห็นว่าสิ่งใดเป็นความชอบ
้
เห็นว่าสิ่งใดเป็นเหตุผลก็จะเขียนก็จะพูดไปตามนั้นแหละ เราก็ไม่ได้ล่วงพ้นจากสิ่งเหล่านั้นนะคุณวัฒนพงศ์การที่เรามาคุยกันแบบนี้
อืม ฮะ
มันก็อยู่ที่ลักษณะคล้ายๆกับท่านเหล่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ว่าท้ายที่สุด มาตรวัดหรือว่าไอ้ตาชั่งของผู้ตัดสินนะ
ฮะ
จะเลือกอะไรมา ในการที่จะต้องวินิจฉัยและมีคำตัดสิน
อาจารย์ผมยกมือขึ้น
เพราะว่าเราก็เป็นคนพูดแบบนั้นน่ะ
ครับผมยกมือขึ้น
ระดับปรมาจารย์ท่านก็พูดกันแบบนั้นน่ะ
ใช่ระดับปรมาจารย์อือหืออือหือ
ทีนี้พอเราดึงกลับมานะ ทำไมไอ้บางเรื่องไม่พูด เพราะว่าคนจำนวนหนึ่งยิ่งอยู่แถวหน้าอย่างที่คุณวัฒนพงศ์พูดถึงนะ
อืมอืมอืมเนี่ยกำลังจะพูด ฮะ
เขาก็มีสถานะเขาที่ต้องรักษานะ
อืม
พูดอะไรมากไปมันก็ ไม่ควร
ครับ
พูดอะไรน้อยไปมันก็จะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายเนี่ย
เออ
ถ้าเกิดจะพูดแบบซัดเต็มๆไม่รู้นะในทัศนะผมนะ มันก็จะมากไปไหมถ้าบอกว่าไม่มีเลยเซาะกร่อนบ่อนทำลายเขาทำแบบนี้ก็ถูกแล้วไงเขาทำแบบนี้ก็ได้ไงเขาทำแบบนี้มันคือสิทธิเสรีภาพ
ใช่อาจารย์
หนักข้อไปไหม
พอเขาปฏิเสธข้อนี้ไม่ได้
แต่ไอ้ครั้นจะไม่พูดอะไรเลย
เออ
มันก็อาจจะไม่ลงตัวพอที่จะบอกว่าถูกอ้างมาเป็นสุดยอดกระบวนท่าที่ เขาจะนำมาใช้หรือเปล่านะ
ปรมาจารย์ เออเออจริงอาจารย์
เพราะฉะนั้นมันก็มีมันมีอะไรที่ มันอาจจะทำให้ขยับลำบากนะครับเดินหน้าก็ยากหน่อยถอยหลังก็ไม่ง่ายนักมันก็เลยทำให้มันเกิดภาวะการแบบนี้ดังนั้นเนี่ย
ฮะ อืม ฮะ
พอเรามาดูนะผมได้พูดเสมอเลยว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำทั้งหมดนะหรือว่าบรรดาพลพรรคหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ ครับ
ทำมันคือการไต่สวนสาธารณะ
อืม
สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้บอกนะว่าศาลท่านควรที่จะงดไต่สวนสำหรับผมเนี่ยด้วยความเคารพผมคิดว่าศาลท่านควรจะไต่สวนให้มันสิ้นกระแสความ จะถามซ้ำจะอะไรยังไงก็เถอะก็คือแบบ อยากจะพูดนะก็พูดให้ไป
อืมเข้าใจ
แต่ เขาได้ไต่สวนสาธารณะแล้วคุณวัฒนพงศ์
ใช่ท่านบอกว่าท่านไต่ไปแล้วหมายถึงว่ากระบวนการทั้งหมดคือการไต่สวนไปแล้วใช่ใช่
คือพวกท่านไต่กันเองอ่ะพวกท่านก้าวไกลอ่ะท่านไต่กันเองหาคนมาไต่มาแล้วมันกลายเป็นไต่สวนสาธารณะจนกระทั่ง
อ๋อใช่ พูดจนไม่มีอะไรจะพูด ใช่อาจารย์
สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันปรุพรุนไปหมดแล้วจนกระทั่งไม่รู้จะต้องถามอะไรอีกคือ
ใช่ ไม่ต้องไปยืนบนปะรำก็ได้
500คำถามถามไปแล้วจะให้ถามคำถามที่501 502ซึ่งมันก็จะซ้ำกับ500คำถามนั้นอีก
ใช่อาจารย์เออ
จะถามไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นผมถามตัวเองหลายรอบนะว่าเอ๊ะเราไปตัดรอนเขาไหมผมว่าก็ไม่เพราะว่าผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็อยากจะให้มีการไต่สวนในศาลนะแต่คุณไต่สวนสาธารณะจนปรุพรุนแล้วจะไปถามอะไรกันอีก
ครับไม่ สมดแล้วถูกห้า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 อาจารย์
นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นและท้ายที่สุดนะว่าสังคม
ครับ
ผมน่ะประหลาดใจ คือทุกอย่างเนี่ยกฎหมายมันเขียนไว้ไงถ้าทำแบบนี้ยุบพรรค
อืม
ถ้ายุบพรรคให้ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคถูกไหม
อืมอืม
ทำไมไม่ไปเถียงกันว่าคุณทำไม่ทำแค่นั้นทำไมมานั่งเถียงกันเรื่องยุบพรรคไม่ยุบพรรคเพราะยุบพรรคไม่ยุบพรรคมันเป็นสิ่งที่ต้องมี
อืม
ต้องเกิดหากคุณทำอ่ะ
ต้องทำหรือไม่ทำก่อนเออ
มันต้องทำหรือไม่ทำอ่ะคุณก็ไปเถียงกันเรื่องทำหรือไม่ทำดิเพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำแล้วเหตุผลคุณดีกว่ามันก็ไม่มีทางถูกยุบพรรคจะมาเถียงกันเรื่องยุบพรรคทำไมอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ใช่อาจารย์คือทำไมไม่เถียงเรื่องเหตุว่าคุณยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคเนี่ยนะคุณยุบพรรคพรรคจะโดนยุบเนี่ยเพราะเหตุคุณทำหรือไม่ทำ
ใช่ถูกต้อง
ไม่พูดอาจารย์แล้วซูเปอร์อาจารย์ปรมาจารย์ไทเก๊กอย่างที่ว่านะที่ออกมาเนี่ยโอ้โหนักกฎหมายอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยท่านก็ออกมาเกื้อหนุนไปทางฝั่งนั้นก็โต้วาทีไปค้นกฎหมายมหาชนทั้งตำราทั้งโลกแต่ไม่ได้พูดในประเด็นใหญ่นี้
ถูกต้อง คุณวัฒนพงศ์นึกแปลกใจไหมมานั่งเถียงกันว่า
ใช่
ตกลงมันงาหรือมันถั่ว
นี่ไง
โดยไม่ไปดูว่าตกลงคุณปลูกถั่วหรือปลูกงาเนี่ยมานั่งเถียงกันอยู่นั่นน่ะมึงว่างากูว่าถั่วก็ทำไมไม่ดูตอนแรกนะคุณปลูกถั่วหรือปลูกงาปลูกถั่วมันคงไม่ได้งาปลูกงามันคงไม่ได้ถั่วถูกไหม
โอ้ยเหมือนตาบอดคำช้างอาจารย์ โอ้ย โอ้ยอาจารย์ครับคลาสสิก
ก็มานั่งเถียงกันอยู่นั่นแหละมันงาหรือมันถั่วก็คุณปลูกงาหรือปลูกถั่วล่ะ
อืมอืม จริงจริงอาจารย์พูดเหมือนกับกฎหมายบ้านเราแบบอยู่มา200ปีคือเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญหรือเรื่องกฎหมาย200ปีโถกฎหมายบ้านเราเพิ่งเมื่อกี้เองอย่างที่ผมบอกอาจารย์ <laughs> อย่างที่เราพูดเสมอแต่เอาล่ะท่านก็เป็นสุดยอด
คือจริงๆเนี่ยกฎหมายทั่วโลกมันเกิดปัญหาได้หมดนะแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม
กระบวนการเนี่ย เอาล่ะผมไม่เถียงนะบางทีชนชั้นใดตรากฎหมายก็เพื่อประโยชน์แห่งชนชั้นนั้น
ครับ เข้าใจ
เพราะฉะนั้นคนทุกหมู่เหล่าต้องได้ช่วยกันในการทำให้กฎหมายเนี่ยมันลงตัวพอสมควรที่พวกเราจะสามารถพาสังคมไปในทิศทางที่มันเป็นทางขึ้นทางบวกได้
ฮะ อืม ครับ
เราไม่มีความสมบูรณ์พร้อมหรอกจริงถ้าเกิดไปเขียนกฎหมายที่มันไม่ดีท้ายที่สุดพอใช้มันก็ไม่รู้จะใช้ดียังไงเพราะกฎหมายมันค้ำไว้อะ
อืม ใช่อาจารย์
ไอ้ข้อแบบนี้ก็อาจจะใช่แต่ตอนนี้เขาเขียนไว้แล้วไงตอนนี้เขาเขียนไว้แล้วถ้าเกิดคุณทำต้องยุบพรรคยุบพรรคเสร็จต้องตัดสิทธิ์อย่างเงี้ย
อืม
ไปพูดกันเรื่องเหตุอย่างที่เราพูดเนี่ยตกลงคุณปลูกถั่วหรือปลูกงาคุณก็ว่าไปดิแต่ไม่ใช่มานั่งเถียงอยู่นั่นว่าตกลงมันถั่วตกลงมันงาเอาแล้วมันปลูกถั่วหรือปลูกงายังไม่รู้เลยตอนเนี้ย
เข้าใจ สิ่งที่อยู่มานานจริงๆคือชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์อันเนี้ยอยู่คู่ประเทศไทยจริงส่วนกฎหมายที่ว่ายุบไปยุบเนี่ยมันเรื่องขี้ประติ๋วอาจารย์นี่ผมก็ไม่ได้ดูถูกนักกฎหมายนะ
ครับ มันแบบมันยังไม่ถึงขนาดเป็นจารีตแห่งชาตินะพูดก็พูดเถอะ
ใช่ ผมก็ไม่ได้ดูถูกนักกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
จารีตของบ้านเมืองเนี่ยมันอยู่มานานจริงอย่างที่คุณวัฒนพงศ์พูดอ่ะ
ครับครับเอาละครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้ต่ออย่างมีเวลาครับสวัสดีครับผม
ได้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand